ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูไพ่แบบ random กันนะ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครคิดถึงคุณอยากเจอคุณมาก น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครคิดถึงคุณมากๆ อยากเจอคุณมากๆนะครับ เวลานี้ใครหนอใครกัน ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเสี่ยงทายเปิดไพ่ให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหสี่ไม้เท้ามาเลย Four of Wands ใบแรกนะครับ โอ้ย ไม่ธรรมดาแล้ว ใครเนี่ย คนที่จีบจีบมันอยู่หรือเปล่า เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัด <laughs> โอ้โห7เหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆ แต่ดูมีโอกาสจะมั่นคงนะครับ ความมั่นคง4ไม้เท้า7ไม้เท้า Seven of Wands ว่างไม่ค่อยตรงกันหรือเปล่า คุณยุ่งเขาว่าง คุณว่างเขายุ่งอะไรแบบนี้ โอ้โห6เหรียญ Six of Pentacles สายบุญ ชวนกันไปทำสิ่งดีๆ หรือ เป็นคนที่เจอจากงานบุญก็ได้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นใครนะ โอ้สามไม้เท้า Three of Wands คุณมีแผนอนาคตร่วมกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ธรรมดาไพ่วันนี้ ใครคิดถึงคุณอยากเจอคุณมาก6ไม้เท้า Six of Wands ชัดๆ มีอนาคตร่วมกันแน่นอน แต่จะในฐานะอะไร เดี๋ยวมาดูกันสักหน่อยสิ เด็กถือดาบ Page of Swords มีใครงอนกันหรือเปล่าเนี่ย งอนกันอยู่เปล่า5ไม้เท้า Five of Wands โอ้โห ชุลมุนมากคนมากความ อาจจะมีคนนอกบุคคลที่ 3 4 5 อยากจะมายุ่งวุ่นวายกับความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องกังวลนะครับนะไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง โอ้โห2ถ้วย Two of Cups นี่มันไพ่เนื้อคู่นะ2ถ้วยเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ก็กัลยาณมิตรอย่างใดอย่างหนึ่งละเดี๋ยวมาดูกัน ดูซิใบสุดท้ายใบที่10คืออะไร โอ้โห The High Priestess ราชินีพระจันทร์หรือนักบวชหญิงแล้วแต่จะเรียกวันนี้ไพ่สวยมากเลยนะครับนะ มีความยุ่งเหยิงนิดหน่อยกับ5ไม้เท้าแต่ไม่ต้องกังวล คุณกับเขาจะผ่านไปได้ใครคิดถึงคุณมากอยากเจอคุณมาก ดูจากใบแรกแล้วผมขอทำนายว่าเป็นคนที่สนิทสนมกับคุณดี รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะเป็นคนที่หนึ่งนะกำลังศึกษาดูใจกันอยู่แต่อยู่ไกลกันไม่ได้มาเจอกันบ่อยๆแบบนี้ความสัมพันธ์ทางไกลเป็นไปได้แต่ย้ำว่ารู้จักกันแล้วเคยเจอกันแล้วแล้วมีอันต้องห่างกันไปนะครับไอ้ประเภทที่แบบทักมาจีบลอยๆไม่มีตัวตนยังไม่เคยเจอกันแบบนั้นไม่ใช่นะไม่เด็ดระวังโดนหลอกนะครับอันนี้คือเคยเจอกันแล้วรู้จักกันแล้วนะไม่ว่าจะรู้จักกันจากงานบุญงานกุศลงานกิจกรรมดีๆหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีพ่อสื่อแม่สื่อเพื่อนสนิทชักนำพามาญาติแนะนำให้รู้จักแบบนี้กิจกรรมดีๆงานมงคลใดๆก็แล้วแต่ทำให้คุณทั้งสองคนรู้จักกันแล้วมีอันต้องห่างกันไป คุณชอบกันน่ะที่แน่ๆคุณชอบกัน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังกระต่อกระแตะเรียกว่าต้องทำนายตามตรงว่ายังเป็นลักษณะเพื่อนหรือกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ความสัมพันธ์จะค่อยๆเติบโตจากคำว่าเพื่อนเติบโตอย่างช้าๆแต่ดูแล้วมั่นคงจังเลยเพราะว่าสี่ไม้เท้ามาขนาดนี้นะถึงจะเป็นการเติบโตช้าๆแต่ความมั่นคงดูสูงมาก และมี2ถ้วยเนี่ยผมทำนายว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นเนื้อคู่คุณได้สูงมากเลยนะครับคนเราเกิดมาชาติหนึ่งตามความเชื่อเราสามารถมีเนื้อคู่เข้ามาได้หลายคนไม่ว่าจะเป็นคู่แท้คู่จรคู่ศัตรูคู่มิตรคู่บุญคู่เวรคู่กรรมอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระ ที่เหลือคือเราจะเลือกคนไหนได้ลงเอยกับใครประมาณนี้นี่คือตามความเชื่อนะครับแต่คนนี้มาดีแน่นอนเป็นคู่เรียกว่าเป็นคู่บุญแล้วกันผมยังไม่อยากใช้คำว่าคู่แท้นะเอาเป็นว่าเป็นคู่บุญแล้วกันคู่บุญคู่มิตรแบบนี้สามารถพัฒนาเป็นคู่ครองได้ถ้าคุณยังไม่ได้คบหากันถึงขั้นเป็นคู่รักนะแต่ถ้าคุณที่มีคู่แล้วมาดูคลิปนี้วันนี้เจอไพ่ชุดนี้เข้าไปถ้าคุณที่มีคู่ได้มาดูคลิปวันนี้นะครับขอให้สบายใจเลยว่าคุณคบหาถูกคนแล้วนะส่วนคุณคนโสดก็สามารถดูใจกันไปได้ความสัมพันธ์คุณจะเติบโตโดยลำดับช่วงเวลานี้มันมีโอกาสที่จะต้องห่างกันดังกล่าวแล้วก็ต่างคนต่างมีภาระส่วนตัวที่อาจจะต้องเหนื่อยหรือว่ายุ่งเหยิงหรือทำให้อารมณ์เสียไปบ้างแบบนี้จนอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์คุยเล่นกันสักเท่าไหร่แต่คุณก็ยังเข้าใจกันดีนะครับ คุณยังมีความเข้าอกเข้าใจกันดีและในบางท่านบางคู่มีโอกาสที่จะเคยวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้วด้วยนะในบางคู่เคยวางแผนอนาคตร่วมกันไว้แล้วแต่อาจจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากเพราะ1ยังไกลกันอยู่2ความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ชัดเจนมากพอขนาดที่ว่าจะครองคู่นะยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ว่าเป็นช่วงศึกษาดูใจที่ดีทายให้อย่างนี้เลยนะครับ และก็มีบางท่านนะมีบางท่านกำลังอยู่ในภาวะตึงๆกันหรืองอนๆกันอยู่หรือเปล่าอันนี้บางท่านเท่านั้นนะครับใบนี้เข้ามาแทรกนิดนึงว่าถ้ามีอะไรที่ขัดใจกันหรือผิดใจกันอยู่เล็กๆน้อยๆหนักนิดเบาหน่อยขอให้คุยกันดีๆนะครับความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนดีมากเลยตัวไกลใจคิดถึงคุณคิดถึงกันแทบจะตลอดเวลาที่ว่างเลยแบบนี้นะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย คุณต่างคนต่างมีเสน่ห์ทั้งคู่ ดูเหมือนจะมีคนบุคคลที่ 3 4 5 คนนอกอยากเข้ามาข้องเกี่ยวคำว่าบุคคลที่ 3 4 5 คนนอกนี่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาแย่งความรักอะไรคุณบางทีอาจจะเป็นญาติพี่น้องออกความเห็นในนั่นนู่นพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย หรือว่ามีคนคอมเมนต์ความสัมพันธ์ของคุณแบบนี้ เรียกว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะถูกจับตาจากคนนอกอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนนอกที่เป็นคนนอกจริงๆ เพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหาย หรือแม้แต่คนในครอบครัวของกันและกัน พ่อแม่ของกันและกันพี่น้องของกันและกันแบบนี้เป็นไปได้นะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าดูแล้วระยะยาวคุณจะเลือกที่จะเคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันสูงมาก มีแนวโน้มที่คุณจะลงเอยเป็นฝั่งเป็นฝาร่วมกันได้อย่างไม่ยากนัก ถ้าปัญหาเล็กๆน้อยๆของคุณได้รับการพูดคุยกันอยู่อย่างสม่ำเสมอ มีอะไรก็ปรึกษากันอยู่ตลอดเวลาแม้จะไม่ได้มาเจอกัน แต่ก็ติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดไม่เคยขาดแบบนี้ มีโอกาสที่คุณจะเรียกว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆ ได้ และยิ่งมีความเข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆ นับวันยิ่งรักกัน นับวันยิ่งผูกพันกันนะครับ ความคิดถึงของคุณไม่ว่าจะอยู่ไกลกันแค่ไหน ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากอยากมาเจอคุณมากแต่ยังมาไม่ได้ ให้รู้ไว้เลยว่าคนรักของคุณหรือคนที่กำลังดูใจกับคุณอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ คุณมีเสน่ห์เหลือเกิน เขาก็มีเสน่ห์เหลือเกิน จึงไม่แปลกที่จะมีผู้คนจำนวนมากที่อาจจะอยากเข้ามาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเข้ามาในฐานะกองเชียร์เข้ามาในฐานะผู้วิจารณ์หรือมาในแบบไหนก็แล้วแต่คุณไม่ได้มาสนใจคนนอกมากมาย ขอให้เชื่อในไพ่2ถ้วยกับ4ไม้เท้า2ถ้วยกับ4ไม้เท้าไม่ได้ออกมาคู่กันง่ายๆบ่อยๆนะครับ2ใบนี้ถ้าคุณคบหากันเป็นแฟนกันนะถึงขั้นเรียกว่ากลมเกลียวสมัครสมานแน่นแฟ้นถึงขั้นแต่งงานได้เลย4ไม้เท้าเนี่ยถึงขั้นแต่งงานได้เลย แต่ถ้าเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มศึกษาดูใจแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดี เป็นคู่มิตรที่ดีที่สามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้เช่นกันนะครับแล้วแต่แต่ละท่านนะครับอย่าลืมว่านี่คือพลังงานรวมให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะที่แน่ๆคือทิศทางดีความเป็นคู่กันของคุณ2คนมีสูงมาก เรียกว่าดวงสมพงษ์กันมากระยะทางทำอะไรคุณทั้งคู่ไม่ได้เลยนะครับตามหัวข้อนี้ก็จะชัดเลย ใครที่คิดถึงคุณอยู่อยากเจอคุณมากคือ คนที่คุณกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ณเวลานี้ หรือคนที่จีบกันอยู่ แม้แต่ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เพิ่งได้รู้จักกันใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าถูกชะตาคนนี้จังแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับคำว่า2ถ้วยมานี่คือเป็นคู่มิตรแน่นอน ไม่ว่าจะเพิ่งรู้จักกันหรือคบหาดูใจกันก็แล้วแต่ดีทั้งนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดเพิ่มเติมกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ หรือไม่ขอหนึ่งใบครับ โอ้โห10ถ้วยนะ Ten of Cups เปิดกันเห็นจะจะ10ถ้วยมาไม่ต้องอธิบายกันเยอะ10ถ้วยคือไพ่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ครอบครัวที่สมหวังมีความสุขความเจริญนะครับถ้าคุณกำลังเพิ่งเริ่มคบหาใบนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าความสัมพันธ์คุณจะยั่งยืนยาวนาน มีโอกาสลงเอยมีโอกาสถึงขั้นสร้างครอบครัวกันได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้วถ้ามาดูคลิปนี้มาจนถึงใบนี้ แปลว่าคุณและคู่ของคุณจะมีความสุขดีนะครับ เป็นครอบครัวที่น่ารัก หรือถ้าคนที่ตกลงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้ว มีโอกาสมีลูกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกคนแรก หรือมีลูกเพิ่มก็ได้เช่นกัน ครอบครัวสุขสันต์ครับใบนี้รับไว้นะ โอเค ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ